Double kill.
โอ้ยเจ็บ
ตายแล้วโดนรุมมีคนโดนรุม
เจ็บโว้ย
มาแล้วมาแล้ว
มายังเนี่ย ทอนผมปิดได้นะทอนปิดแล้วขนาดนั้นแล้ว โอ้โหแข็งรอเลย
ไปเลย เลยไปเลย
Chain headshot.
หนึ่งวิ อ้าวเจ็บเลยวิ่งไม่ได้ อยู่ที่มีสตัน
มันจะเอาผมแน่นอน
มีตัดเลือดด้วยค่ะเออนั่นแหละ
บ้า
สวย
กูนึกว่าเจ๋ง
ถอยเลยหมดสตันกูดาว
ตีป้อมไปเฮ้ยตีป้อมตีป้อมไป
Surprise, motherfucker.
ไอ้ยะ
<laughs> เบาดั้ม
ไหน
เบาด้ามันก็แบบกระดกแก๊กเนาะ แก๊กถอยมาแก๊กถอยมา
หนูเอาหน่อยหนูเออ
แก๊กแก๊ก
สวย อุ้ย
Yeah, boy.
ได้นะ
สวย แก๋วแก๋ว
เย้
Double kill.
แทงไปยาวๆเลยได้ไหม
อุ้ย พาร่าบักหอย
โอ้ยเจ็บ
ตายแล้วโดนรุมมีคนโดนรุม
เจ็บโว้ย
มาแล้วมาแล้ว
มายังเนี่ย
โอ้
โอ
โห้เก็บหมดเลยโอ้โห
หมดดงแล้ว
ต่อให้10คนพี่โจบอก <laughs>
สภาพโอ้โห
โอ้เมื่อกี้สองสองเมื่อกี้1 รุม 2ใช่ไหมคะ
จะให้บวกกี่ตัวเนี่ย
เมื่อกี้1 รุม 2ใช่ไหม <chuckles>
โอ้โหไม่ใช่หนึ่งอะสี่
อ้าว <laughs>
ลุม
Headshot.
ไอ้สี่รุมหนึ่งนี่พาย
โอ้ยเซฟิบอกสุดยอดนี่จริงๆ <chuckles> มีความหวังแล้วค่ะมีความหวังที่จะชนะกายหงิดและกิจงาย
เออเอาวะ
เอ้ยเอาหน่อย
เอาวะ ไปจัดไป
เอาหน่อย <chuckles>
ไป แค่ไหนกันเชียว
Chain
อ่ะ
เออ
headshot.
ทอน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 
จะแค่ไหน จะแค่ไหนกันเชียว
เออ
เออ <chuckles> โปรแกรมนี้ดีค่ะ
สุดยอด เย้ โหดเกิน
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย